พี่เหลิงครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะก็
สำหรับเราทาสแมวเหมือนกันเนาะ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าหลังจากร่วมงานกับยูนิชาแล้วก็หันเป็นแมวโอเวลแล้วก็ได้แบบมาอีเวนต์แล้วก็เจอน้องหมาน้องแมวเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็วีเอาน้องแมวตัวเองด้วยแต่ว่าตอนนี้ตอนนั้นรีไปแล้วแบบไม่สามารถอยู่ได้ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของยูนิชาเพชรค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นแบบแม่แมวตัวจริง
ใช่เพราะหนูมี9ตัวค่ะทุกคน
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงคะวันนี้มาเจอพรีเซนเตอร์ตัวจริงไปเลย
เออ
น่ารักมากแล้วมันจะมีเฟรมที่แบบว่าหนูเอาของตัวเองมาด้วยของหนูไม่นิ่งเลยแล้วก็เอาเท้าแอบถีบผู้บริหารไปด้วยทีนึง
จินเป่า อ๋อ
จินเปล่าค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างคะก็คืออย่างที่บอกเราใช้จริงหมายถึงว่าให้น้องกินจริงแล้วก็
ค่ะ
เอาละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต่อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไหมอ่ะ โอเค
นี่
ชอบมาก ก็คือว่า
โอเคค่ะ
จินเป่าคือน้องกินจริงแล้วก็คือว่าไม่ออกจริง
ใช่คือจริงๆแมวที่บ้านก็ทานหมดเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบอาหารเม็ดเอาเวลเนี่ยช่วยลดเรื่องการสำรอกขนแล้วก็ช่วยบำรุงขนแล้วก็ มันจะมีแบบพวก7ฟังก์ชันต่างๆเขาช่วยหมดเลยทั้งเรื่องปัสสาวะเรื่องตัวแน่นรับรองว่ากินแล้วน้องเนี่ยขนสวยแล้วก็ลดการแบบเขาเรียกอะไรอาเจียนสำรอกมาเป็นขนด้วยค่ะ
อย่างหนึ่งเป็นแบบเก้าตัวแบบวิธีการเลือกอะไรอย่างไงต้องใส่ใจกับตัวแมวอย่างไรบ้างในการเลือกให้เขากินหรืออาหารแบบไหน
คือจริงๆเราก็จะพยายามเลือกอาหารที่แบบมัน ช่วยเรื่องสุขภาพของเขาค่ะอย่างตัวเนี้ยก็ช่วยเรื่องแบบการสำรอกขนที่แบบว่าแมวทุกตัวต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าเวลาแมวเลียขนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีสิทธิ์เขาจะอ้วกออกมาเป็นแบบเป็นขนก้อนเนี่ยเขาช่วยให้ขนแข็งแรงด้วยแล้วก็ลดการสำรอกเพราะว่าไปช่วยเรื่องระบบลำไส้ระบบย่อยต่างๆแล้วก็ช่วยเรื่องพวกปัสสาวะด้วยบางครั้งก็จะมีปัญหาร่างด้านระบบปัสสาวะอะไร
อืม ที่บอกใช่ไหม เออ เออ
นะ
เรียกว่าเราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างดีสำหรับตัวน้องแมวเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเป็นคนอะเราพูดได้ว่าเราแบบอะไรดีไม่ดีอะไรอร่อยไม่อร่อยหรือว่าสุขภาพเป็นยังไงแล้วพอเป็นน้องแมวอะเขาแบบพูดไม่ได้เราก็เลยแบบอยากจะดูแลเขาให้ดีไม่ให้ไปถึงวันที่แบบเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเขาคือสมมงแล้ววันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ค่ะอยากถามแต่ว่า น้องแมวกับเจเจรักใครมากกว่ากัน
แมวค่ะ
อุ้ย
ว้าย
ทำไมตอบตรงขนาดนั้นล่ะ
จริงเหรอ จริงๆถ้าจะเป็นเจเจเจก็จะตอบแมวเหมือนกัน
เอาหรอมันเราผูกพัน
เออทำไมมันหลงอะไรขนาดนั้นล่ะลูก
เอาตัว
เออเพราะมันเราเลี้ยงเขามันเหมือนแบบก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราคือมันก็เป็นอีก part แต่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นเจเจก็จะตอบว่าแมวเหมือนกันอะ
เนาะ เป็นเหมือนลูกเราอีกคนนึง
อ๋อ
ลองถามได้เลยอะ
อ่ะฝากเลยค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ All Well
ค่ะก็ฝากอาหารเม็ดออเวลด้วยนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยในเรือก็จะมีกินโนแล้วก็จะมีขนมที่เป็นสปูดด้วยดีก็น้องแมวชอบแน่นอนค่ะสำหรับใครที่พ่อแมวแม่แมวใส่ใจสุขภาพแมวก็ เยี่ยมแน่นอนค่ะ
อ่ามาเรื่องเจ๊เกลหน่อยตอนนี้
ทำให้หนึ่ง
ค่ะ
เป็นเพื่อนเจ๊เกลหรือเป็นอะไรคะตอนนี้
เป็นเพื่อนสนิทเจ๊เกลไปแล้วเออ
ใช่แต่ว่าเจ๊เกลว่ามีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่านะช่างภาพในการเก็บภาพเก็บความน่ารักของน้องเก
best friend ไหม best friend
เพราะว่าเขาน่ารักค่ะเวลาเราเห็นอะไรน่ารักน่ารักเราก็จะอดถ่ายไม่ได้เก็บไว้
ล แล้วสรุปใครอ้วนกว่ากันครับ
หนูอ้วนหนู
ยอมรับความจริงเหรอหรือยังไงเออ
ใช่ ยอมเขายอมเขา
ค่ะด้วยความที่เราอยู่บ้านพี่ชมเยอะมากมีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าต้าเหนิงเป็นอะไรกับพี่ชม
เออคือจริงๆมันก็เหมือนพี่
สนิทกับพี่พลอย
หนูสนิทกับพี่ก้องและพี่พลอยซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้จักกันมาแบบตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนพี่ชมมีเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีเด็กๆอะเราก็เลยเหมือนได้ไปเล่นแล้วก็จะแบบคนก็เลยจะเห็นว่าเราอยู่กับพี่ชมแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เยอะขึ้นเงี้ย ไปกินหมูกระทงหมูกระทะด้วยกินอาหารเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตประจำวันไปเปิดกล่องสุ่มด้วยกันเนาะมีคนเข้ามาถามเยอะไหมลูกว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมไปสนิทกับพี่ชมได้ตอนไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ หนูว่าจริงๆคนที่ติดตามอยู่แล้วก็จะเห็นอยู่แล้วว่าจริงๆเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรค่ะแต่ว่าอาจจะมาเห็นช่วงนี้ว่าแบบหนูลงรูปเจเกลแบบบ่อย
เออ ใช่ แล้วเวลาหนึ่งไปอย่างเงี้ยหนึ่งต้องมีแบบว่าพี่พลอยไปด้วยไหมหรือว่าเราก็ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเจ๊เกลอยากเจออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไปเองอะไร
อืม
มันจะมีบางทีที่นัดรวมพร้อมกันบ้างหรือว่าบางทีแต่ละคนยุ่งก็แบบแยกย้ายกันใช้ชีวิตบางทีหนูไปพี่ชมก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอย่างงี้เหรอบางทีแอบิเกลเรียกหาไหมแบบว่าอยากแบบเจอพี่เหนิงอยากให้พี่เหนิงมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ไปก็จะโทรแล้วถ้าวันไหนว่างเราก็จะนัดกันก่อนว่าแบบเออวันนี้ว่างเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เหนิงกับพี่เกลใครติดใครมากกว่ากันใครแบบว่าขาดกันไม่ได้
หนูน่าจะติดเกลมากกว่า
เราไปหลงเสน่ห์อะไรเขาตรงไหน
ให้
เขาน่ารักอ่ะหนูว่าจริงๆทุกคนเห็นเกลก็อดไม่ได้ว่าเขาน่า
มันก็เหมือนทุกคนแหละเออเนาะ
ค่ะให้รีวิว3ข้อของเจ๊เกล2024
รัก น่ารักน่ารักน่ารักเลย
เนาะอย่างเดียวเลยแล้วตอนนี้น้องแบบช่างพูดช่างอะไรอย่างงี้เราหลงหนักไปเลยไหม
อ๋อ
ใช่จริงๆเหมือนเขาเป็นเด็กที่แบบเขา2 ขวบเองนะคะแต่ว่าเขาพูดรู้เรื่องแบบหมดแล้วแบบสามารถแบบคุยทุก topic กับเราได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีคำที่แบบเราไม่คิดว่าแบบเด็ก2
อันนี้
ขวบจะพูดได้ออกมาบ่อยๆ
แล้วหยิบกล้องมาทันไหม
ก็ไม่ทันค่ะแล้วจริงๆป้าเจี๊ยบก็ไม่ได้สอนด้วยคำต่างๆแต่เขาก็แบบเหมือนแอบอาจจะได้ยินผู้ใหญ่พูดหรือแบบเวลาไปทำงานกับแม่จะได้ยินเขาก็จำแบบ
คือไม่ทันเหรอ เออเออ อืม ช่วงนี้แบบช่างจดจำใช่ไหม
เข้าคลังเขาใช่
อืม
ถามเหนิงดีกว่าอยู่กับเจ๊เกลเยอะเจ๊เกลคิดว่าใครสวยที่สุดที่เหนิงคุยมา
เจเกล
เออ
เจ๊เกลคือสวยยืนหนึ่ง
ยกให้เขาเหรอ
ใช่
หรอเพราะว่าก็สวย
เออเขาน่ารักอ่ะเวลาอยู่บ้านทุกคนก็จะแบบเหมือนยอมเขาแบบเขาน่ารัก
แล้วเจเจแบบมีอยากไปเล่นกับน้องบ้างไหมแบบมีเวลาอยากไปแบบ
เออจริงๆถ้าเหมือน
ไปสัมผัสความน่ารักของเจเกลไหม
เขา ก็ถ้าเกิดเหมือนเขาว่างแล้วเขาก็จะมีแวะไปหาบ้างถ้าแบบว่าเวลาเจ๊และเขาตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างตัวน้องเองแบบว่าเหมือนรักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นอะไรเออ
เจ๊เหรอคะ เขาก็เด็กผู้หญิง
มีขอของไหมมีขอแบบว่าอยากแต่งตัวเหมือนพี่หนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆเขาอะไม่เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้ผู้หญิงมากเพราะอย่างที่รู้ว่าเขามีพี่สายพี่พาใช่ไหมเขาก็จะค่อนข้างแบบแม่หน่อยบางทีเรียก
เออ
พี่ชมก็จะเรียกว่าคุณแม่ครับป้าเจี๊ยบครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าค่ะเกลพูดค่ะใช่เพราะเขาก็เรียนแบบพี่ๆ
เหรอ ช่างสรรหาคำมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากมีน้องเลยนะลูกเรา9คนแล้วอ่ะ
อืม
เรามี เรามีลูกน้องแมวแล้วแล้วเราไปเล่นกับลูกคนอื่น
ค่ะ
แต่อนาคตข้างหน้าล่ะแบบต้าเหนิงมีความคิดแบบอยากจะได้แบบลูกเหมือนเจเกลไหมอะไรเงี้ยพอมันมีความน่ารักเพราะเหนิงก็หลงมาก
จริงๆถ้ามีเหมือนเจ๊เกลก็น่ารักเลยหนูว่าตอนนี้แบบคุณแม่ที่แบบกำลังอยากมีลูกก็อยากมีลูกแบบเจ๊เกลอยากมีแบบลูกแบบน้องกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างสองคนนี้คือแบบน่ารักมาก
เนาะแล้วแม่ชมกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเขาไม่ยุเราหรอแบบว่าเฮ้ยเหนิงแบบควรจะวางแผนชีวิตครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่อะ จริงจริงๆไม่อะจริงๆสองคนนี้เขาก็จะแบบห่วงเรื่องสุขภาพหนูแบบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นเขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยอะไร
เออ แล้วตอนนี้แบบว่าได้มีเวลาเจอกับเจเจบ้างไหมเพราะว่าต่างคนต่างงานยุ่งเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเจเขาจะบินไปถ่ายหนังกับซีรีส์2
อืม
เดือนที่เชียงใหม่ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้ค่ะ
อืมก็นานเหมือนกันแฟนๆก็จะจับตามองว่าเมื่อไหร่จะแบบมีข่าวดีแต่คงยากไหมสำหรับตัวหนูหนูไม่ยังวัยรุ่นอยู่ไหม
ข่าวดีแบบไหนคะอ๋อ
เออแบบว่า
อีกนานอีกนานค่ะ
แบบไว้เนี่ยเนาะคือหนูไม่คิดเลยใช่ไหม
อ
หรือยังสืนุกกับชีวิต
ม คือเหมือนพอ
ความเป็นแฟน
หลังจากทำบริษัทกันนะคะก็ไม่มีใครโฟกัสอะไรอะไรขนาดนั้นแล้วทุกคนก็จะแบบยุ่งเรื่องงานเพราะว่าแบบเรามีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าก่อตั้งสร้างตัวไว้ก่อนเนาะตอนนี้
ใช่แล้วก็มีแมวต้องเลี้ยงอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้
แล้วเวลาแบบไม่ค่อยมีเวลาเจอกันอย่างเงี้ยแต่ความรักก็ยังหวานฉ่ำเหมือนเดิม
คืออย่างที่บอกว่าแบบเราอะเป็นเหมือนเพื่อนกันมาแบบเหมือนนานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนเข้าใจแล้วก็รู้ว่าทุกคนทำงานแบบไหนก็จะเหมือนแบบอยู่กันมาจนชินจนเข้าใจกันไปแล้วอะไร
ตอนนี้ก็คือให้แอบิเกลโตไปก่อนเนาะ
ใช่เลี้ยงเกลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเข้าโรงเรียนแล้วต้องแบบรีบๆอยู่กับเกลเพราะเด็กเขาโตเร็วมาก
เออ อ๋อ เรียกว่าซึมซับไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นความน่ารักของน้อง
ใช่ รู้ว่าจะน่ารักอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเด็กเขาโตเร็วอะค่ะหมายถึงว่า
เออ
อาจจะมีแบบช่วงหนึ่งเขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากเล่นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่หนึ่งสายเปย์เกลไหมอย่างวันเกิดของน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบเมียซื้ออะไรให้น้อง
อ๋อจริงๆหนูว่าชอบไปเล่นแล้วก็จะซื้อของแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ซื้ออะไรแบบมากอะไรเงี้ยเพราะพี่ชมเขาค่อนข้างเลี้ยง baby ทุกคนแบบชิลมากอะไร
แต่ก็เราก็มีของติดไม้ติดมือให้กับน้องตลอด
ก็แบบระบายสีอะไรของเด็กที่แบบเขาชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนซี้ต่างวัยที่อายุน้อยที่สุดของเรา
ใช่เพราะว่าเราเลิกงานแล้วเราเจออะไรเครียดๆเราไปเจอเด็กๆอะเราจะแบบเหมือนมัน
อ๋อ
pure อะค่ะเด็กๆเขา pure เราแบบเหมือนไม่ต้องคิดอะไรเลยมันไปรับพลังงานดีๆใช่ค่ะ
เหมือนเขาเติมพลังให้เรา ก็พูดง่ายๆว่าแบบฮีลใจเราได้เวลาเราทำเหนื่อยๆโอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งอินเสิร์ต
โอเคค่ะ